เอาคุณแมนมุมแมนยูก่อน
ครับ
ครับ
คุณรู้สึกไงเมื่อคืนนี้
ก็สิ่งแรกรู้สึกดีที่ได้สามแต้มอ่ะ
อ่า
แล้วก็โค้ช คุณนั่งดูด้วยเมื่อคืนเนี่ยแบบ
โกสคือผีอะเหรอ
โค้ชโค้ชหน้ามึงไง
โค้ชโค้ช
โค้ช
ภาษาฝรั่งเศสออกอย่างเงี้ย
กูกูดูแบบดูแบบเขากล้าตัดสินใจ
อ่าอ่า
ที่บังนักบอลเนี่ยนั่งสำรองอ่ะ
อ่าอ่า
โรนัลโดแม็กไกว
ผู้เล่นที่เราพูดถึงแบบกี่ปีที่เราแม่งผิดพลาด
อ่าอ่าไม่มี
อืม
สามซ้ำอ่ะเออไม่เคย
ใครเคย drop เลยนะเออ
เคยเคยแบบ ตัดสินใจให้บางคนนั่งอ่ะเออเราก็ดูเมื่อวานแบบ
เออเออ
วิธีเล่นด้วย ไม่ได้มาบอกว่าไม่ได้พูดว่าเขาต้องชนะทุกเกมนะ
เออ เออ
เออ
บัตรของเมื่อวานเนี่ย
เออ
ดูจากเมื่อวานเนี่ยผมผมรู้สึกดีมากดีมากสิ่งแรกเห็นไม่ได้เห็นมากควายเนี่ย
เออใช่ใช่ แม็กควาย
เออกูกูสบายใจแล้ว
เออสบายใจแล้ว
ใช่จริงๆความรู้สึกของผมจริงอ่ะเออกูไม่ได้เห็นเขาเล่นกูกูรู้สึกสบายใจ
อืม
เพราะว่าวารานกับเอ่อไอ้นี่ผู้เล่นมาใหม่เนี่ยเขาเขาทำดีเออเขาทำดีอยู่แบบ
อืมมาริซันโด
แม็กควายนั่งหน้า
ยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบไม่ได้แบบดีร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เออ
อืม
บัดดูดูดูดีขึ้นอ่ะ
แต่แบบดูแบบ
อืม
เออดูแบบ
เหมาะเหมาะกับการเล่นร่วมกัน
ใช่ใช่คุยกันด้วยเราก็ดูแข็งแรงหน่อยอัน
ใช่ครับใช่
อืมอืม
นี้เป็นความรู้สึกของผมอ่ะ
อืมไอะอย่างซอซอตอนแรกที่เอาจริงๆพอเห็น
ใช่ผม อืม
line up เอาตรงๆนะไอไอแนวรับผมเชื่อทุกคน happy
ครับ
อืม
ผมไม่เชื่อว่ามีแฟนแมนยูคนไหนจะไม่ happy
อืม
ถูกต้อง
ถ้าหรือถ้ามีเม้นต์หน่อยนะ
เออ
ว่าเฮ้ยไม่พี่ผมอยากให้
อืม
ผม
แม็กไกวลงเอาแฟนแมนยูนะ
ผมเออเออเออ
เออแต่แนวรุกดีกว่า
ครับ
แนวรุกที่อ่ะไม่มีโรนัลโด
ครับ
อืม
อีลังกาแรดฟอร์ดซานโช
อืม
ตอนผมเนี่ยตอนแรกคิดว่ายังไงก็ต้องมีโรนัลโดเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าไม่มีมาร์เซียลยังไม่พร้อมจริงๆเนี่ย
เออ เออ
ก็ต้องเป็นโรนัลโดก่อนผมเคยพูดไปแล้วตั้งแต่คราวที่แล้ว
เออ
อืมอืมอืม
ก็คิดว่าน่าจะต้องมีโรนัลโดเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยโรนัลโดก็ยังคงแบบ
ครับ
ด้วย
อืม
โอกาสที่เขาใช้ไม่เปลืองอ่ะในการจบสกอร์ที่ดีอะไรเงี้ยผมคิดว่า
อืม ครับ
สุดท้ายต้องมีเขาอีกสักคนหนึ่งอ่ะเพื่อไปเติมเต็มในการจบสกอร์อะไรเงี้ย
อืม
หรืออาจจริงๆก็แต่ว่า อันนี้เราก็เราไม่รู้นะว่าเบื้องหลังเขาคิดในวางยังไงแต่เราพอมาเจอตอนที่ในเกมเนี่ยตอนที่เห็นประกาศรายชื่อสิบเอ็ดคนแรกมาเนี่ยก็แบบ
ครับ
เอลังกาเนี่ยผมยังยังมีคำเพื่อเครื่องหมายคำถามอยู่พอสมควรในการเล่น
ว่าเอ๊ะทำไมอยู่มา
ถึงหรือยัง
อืม
เขาโดดเด่นตรงไหนในความคิดผมนะ
อืม อืม
จะแบบถ้าอย่างพวกแรชฟอร์ดเมื่อก่อนมาก็คือแบบมีความเร็วสูงเลย
อืม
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 แบบ skill คล่องตัวมากแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยแต่เอลังกาก็ยังแบบครึ่งๆกลางในการที่ผมมอง
อืม
อ่า
ที่เขาเริ่มเล่นมานะอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ก็ไม่รู้ว่าเขาจะโดดเด่นตรงไหนแต่ว่าพอเห็นวิธีการเล่นเมื่อคืนนี้แล้วก็
อืม
มองว่าก็คงเป็นแท็กติกที่เทนฮากเขาเซตมาให้ว่าเป็นแบบนี้ก็ก็ถือว่าทำได้ดี
อืม อืม
ในในช่วงเวลาสี่สิบห้านาทีแรกที่เขาทำอะไรเงี้ยก็ก็เลยเออก็คงคงมีการเตรียมกันมาแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อืมอืม
อืม
ครับผม
ก็ happy ถูกไหม
happy ไอไอสิ่งหนึ่งที่ happy คือเรื่องของแม็กควายเนี่ยผม happy มากเพราะว่า
ใช่ใช่ผมแบบ
เพราะว่าคือ
แต่คนชมแม็กควายเยอะมากเลยนะไอเนี้ยบอกว่านิ่งเมื่อคืนนิ่งมากเลยแม็กควาย
ใช่ใช่ ชมว่า
เมื่อคืนเล่นดีที่สุดเลยนะแต่แต่ผมให้แม็กควายเนี่ยคะแนน
โคตรนิ่ง ไอสัตว์มันนั่งข้างสนาม
แม็กควายนี่คือคะแนนเต็มสิบนะเมื่อคืนนี้
ไอเชี่ยแล้วนั่งแบบเอาจริงนะหน้าแบบ
แล้วหน้าคือแบบ แบบคนแบบ
ไร้อารมณ์เลยอะ
เออเออ
ไลท์แบบเขาเรียกแบบ
ยังไงนะยังไงนะ อ๋ออันนี้หน้าเหมือนแบบไอเนี่ยนัดเด็กแล้วเด็กไม่มา
<laughs>
คือแบบเอ๊ะจะชักก็ไม่ชักไงรอใช่ไหม
เหมือนกันมันก็ได้อย่างเงี้ย <laughs> จะมาไอ้จะโทรไปแล้วแม่งบอกจะมาแม่งไม่มาที
เออ เออเออเออ
อะไรวะ
โอ
ก็เลย้เนี่ยผมรู้สึกว่าแบบดีมากเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเมื่อคืนมีแม็กควายอ่ะ
อืม
แมนยูจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้
น่าจะยากอ่ะอ๋ออ๋อ
อืม
คือคือผมไม่ได้ไม่ได้ไปปรามาสเขานะแต่ในมุมมองของเราเนี่ย
ใช่ใช่ อืมอืม
ต้องเข้าใจนะทุกคนที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้เก่งนะแต่ว่าเราก็เล่นฟุตบอลมานานอ่ะผมอ่ะอายุมากกว่าแม็กควายอีกประสบการณ์การเล่นฟุตบอลผมมากกว่านี่ไง
เออเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นเราเราก็พูดว่าเราแค่เรามองว่าด้วยการด้วยความที่เขาเล่นระดับชาติระดับโลกอ่ะแมน
อืม
อืม
ยูระดับนั้นอ่ะ
อืม
อืมอืม
เอ่อข้อผิดพลาดเล็กน้อยมันควรจะไม่เกิดหรือว่ามันเคยเกิดมาแล้วอ่ะมันควรจะต้องไม่เกิด
ไม่หรอกผม
มันต้องแก้ไขอ่ะเออ
ซ้ำอ่ะ เออ
ผม
เออเออ
มันนี่
ผมว่าเรื่อง
ใช่ใช่
มันเกิด
พวกนี้อาจอาจ
มันต้อง
เรื่อยๆ
จะอาจ
แก้ไข
เรื่อยๆอ่ะ
เขาเรียกอะไรคงไม่ต้อง defend ความรู้สึกเราหรอกเพราะว่า
อ่าใช่
ผมเชื่อว่าคนทั่วโลกเห็นอยู่แล้วนึกออกปะ
เห็นอยู่แล้วเออผมเลยรู้สึกว่าอย่างพอเป็น อ่ะเป็นวารานเป็นมามาติเนสที่เขาเล่นกันเมื่อคืนเนี้ย
อืม อืม
คือทั้งสองคนเขามีการ organize กันแล้วพูดคุยกันอ่ะตอนว่ามาตอนเป็นแม็กควายเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นแม็กควายเลยคือการ
อืม อืม อืม
organize เพื่อร่วมทีม เห็นก็เมื่อตอนที่เขาได้บอล
อืม
แล้วก็เดินพาบอลเดินมาข้างหน้า
อืม
แล้วก็ผายมือเรียกคนมารับบอล
อืม
เป็นสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ตัวเองทำ
ไม่ใช่ทีแล้วมันไม่ใช่ว่าไม่มีคนนะพี่มันก็มีคนมีดาโล่ซึ่งภาพในการถ่ายทอดสดอ่ะมันเห็นว่ามีคนว่างอยู่
ใช่ มัน
อ่า
ไม่ให้ เอ่ออีริกเซนวิ่งมาตรงกลางมีคนตามคู่มา
อืม ก็
ให้จ้า
อ่าอ่า
ให้ปุ๊บอีริกเซนจะคืนโดนตัดกลับมามาสไลด์คือซึ่งผม
แต่
มันว่าสิ่งที่ลิโซพูดก็ถูกไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ก่ออะไรมากหรอก
รู้ว่ามัน เออ
หน้าที่ของเขาก็ทำแค่เนี้ย
อืม
ใช่
มันเมื่อคืนของกลางเนี่ยมักโตมิเน่เนี่ย
ไม่สมมินีอ่า
ครึ่งแรกอะ
เออ
ตัดบอลก็ให้ตัดบอลก็ให้
ใช่เออ
อันนี้ เรียกว่าอะไรเว้ยเทคนิคของมึงอะพอแค่เนี้ยที่ตัดบอลเราก็อยู่ต้องให้มันไม่ต้องมาทำอะไรพิเศษหรอก
เออเอออ่า ใช่ เออเออ
ไม่ใช่หน้าที่ของมึงอะ
ใช่ไม่ต้องเลี้ยงอะไรเงี้ย
หน้าที่ของมึงแบบตัดบอลเราก็ให้
อืม
ดูดูคาคาซิมิโร่
อืม
เออ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งรู้เลี้ยงบอลปาดไม่ได้หรอกแม่งตัดเกมเห็นก็ให้
เออ ให้ไปเลย
อืม
เออก็จบอ่ะ
แล้วก็ไม่ต้องยากคือบางที
อืม
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ให้แบบแกก็เขี่ยแค่เนี้ยเพื่อนอยู่ก็เขี่ยมึง
ใช่ใช่ให้ให้เขาไป
ไม่ต้องเล่นยาก
ไปทำเออ
อ่ะเออแค่เนี้ย
ไม่ทำเลยคือหน้าที่เราคือแค่นี้ไงอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า
ใช่มันที่ลิโซพูดเราไม่ได้ไม่ได้มานั่งพูดว่าเราเก่งนะ
เออ ใช่
อืม
แค่เราแค่
แต่สิ่งที่เราคิดว่า
กำลังจะพูดให้แบบเขาจะดี
เราเป็นนักฟุตบอลอ่ะเราเรารู้ว่าหน้าที่ของแต่ละคนแต่ละตำแหน่งอ่ะ
ใช่ใช่ต้องเป็นอะไรบ้างอ่ะเออเออใช่
มันทำอะไรอะไรเงี้ยเออแต่คือแม็กควายเนี่ยแค่จะเป็นเราแล้วตัวเองเป็นกัปตันทีมนะ
อืมอืม
อืม
ไม่เคยเห็นภาพที่แบบเอ้ย organize เอ้ยซ้ายขวาเอ้ยเข้ามาหน่อยบีบเข้ามาเอ้ยเอ้ย
ใช่ใช่ใช่ เออเออไม่มี
ไม่เหมือน
อืม
อ่ะเออไม่มีเออฟันได้แบบใช่ฟันได้เป็น
ฟานไดอ่ะอ่ะผมเปรียบเทียบแล้วกันฟานไดนี่คือแบบ เอ้ยเข้ามาเอ้ยมันคุยตลอดเวลามันพูด organize ตลอดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยมันเรื่องปกติอยู่แล้ว
ใช่ใช่สั่งตลอดเวลาออแกไนตลอด เออเออใช่
แต่ว่าสิ่งสิ่งที่เป็นภาพใหญ่ๆที่คุณควรต้องทำอ่ะมันมันต้องมีไง
อ่า อืม
อืมอืม
ผมเลยรู้สึกว่าเออ เขาควรต้องถูก drop ไปบ้าง
อืม
อืม
ที่ผ่านมาอย่างที่ดันโยบอกเหมือนกันว่า
อืม
ไม่เคยมีโค้ชคนไหนที่ drop เขาเลยเวลาที่เขาเล่นไม่ดี
ใช่ใช่
อืมอืม
ซึ่งเทนฮากเนี่ยก็อันเนี้ยผมก็รู้สึกว่าผม respect เขาเหมือนกันนะ
อืมอืมอืม
กล้า drop โรนัลโดกล้า
อืม
drop แม็กควายซึ่งเป็นกัปตันทีมผมฟังริโอเฟอร์ดินานด์พูดริโอเฟอร์ดินานด์บอกว่าการที่จะ drop กัปตันทีม คนหนึ่งในทีมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
มันจะต้องแบบสุดแล้วจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่ามันก็เหมาะสมแล้วกับการที่ drop เขาลงมา เพื่อให้เขามานั่งดูให้เห็นภาพจากข้างนอกว่าเฮ้ย
เออเออเป็นยังไงเออเออเออ
เป็นยังไงบ้าง แล้วจะได้มีความกระหายที่จะเอาตัวเองกลับขึ้นมาเพื่อจะไปอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออเออเออ